หญิงสาวได้มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวของการที่ไปรักษาตัวโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่ง
ค่ะ
กลายเป็นประเด็นครับหลังจากที่เธอเนี่ยได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของยาในการรักษา เธอบอกว่าเธอเนี่ยตั้งครรภ์
ค่ะ
แต่ว่าคุณหมอได้มีการจ่ายยาฟ้าทะลายโจรให้กับเธอ
เออ
แน่นอนครับ รวมถึงอาหารการกินและก็สุขลักษณะที่ไม่เหมาะสมในการเป็นโรงพยาบาลสนามเรื่องดังกล่าวครับทำให้
อืม
โลกโซเชียลเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์เดือดพอสมควรเลย โดยทางด้านของโลกโซเชียลครับได้มีการเดือดหลังจากที่หญิงสาววัย 29 ปี ชาวตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการนำคลิปเอามาเปิดเผยโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่ง ที่เธอได้มีการไปรักษาตัวผ่านทางแอปพลิเคชัน TikTok
ค่ะ
ระบายถึงความลำบากตั้งแต่เข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามวันแรก โดยได้มีการถ่ายคลิปพร้อมกับบรรยายตั้งแต่ห้องน้ำที่สกปรก อาหารไม่เพียงพอน้ำดื่มไม่เพียงพอ รวมถึงของฝากที่ญาติๆนำมาฝากให้ก็ไม่ได้รับ
อืม
และการจ่ายยาไม่คำนึงถึงสภาพของผู้ป่วย โดยเจ้าตัวได้ระบุว่าตนเองเนี่ยย้ำกับหมอไปแล้วนะว่าฉันท้อง แต่ยังจะจ่ายยาฟ้าทะลายโจรมาให้อีก ยอมรับว่าอึดอัดอยู่ไม่ได้ จึงหาวิธีออกมารักษาตนเองที่บ้านในรูปแบบของ Home Isolation และอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ถ้าเป็นไปได้ให้ยุบ แล้วให้ผู้ติดเชื้อหาวิธีการรักษาตนเองที่บ้านน่าจะดีกว่า ไปทรมานอยู่ในสถานที่แห่งนี้
อืม
แน่นอนครับ หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้มีการออกมาเผยแพร่ ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีการออกมากล่าวเรื่องราวดังกล่าวว่า จากการตรวจสอบพบว่าผู้ป่วยคนนี้ท้องประมาณ 1 เดือนเศษ
ค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว หากผู้ป่วยตั้งครรภ์ตามแนวทางการรักษาของจังหวัดจะต้องมีการนำผู้ป่วยท้องไปรักษาตัวในโรงพยาบาล เนื่องจากว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มอาการเสี่ยง
ค่ะ
คาดว่าน่าจะเกิดปัญหาในจุดคัดกรองซักประวัติ ที่อาจจะสื่อสารกันผิดพลาด เนื่องจากโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์ดูแลผู้ป่วยค่อนข้างมาก
อืม
900 กว่าคนแน่
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้มีผู้ป่วยหลุดลอดเข้ามารักษาในระบบโรงพยาบาลสนาม ส่วนปัญหาเรื่องของความสะอาดยอมรับว่าปัญหาอาจจะมีบ้าง เพราะคนไข้นั้นเยอะ
อืม
แต่ได้มีการสั่งการแล้วว่าให้เข้าไปแก้ไขเช่นเดียวกันกับเรื่องของอาหารการกิน
อาค่ะ
ก็ต้องเข้าใจกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าณตอนนี้หลาย ๆ พื้นที่ก็มีผู้ป่วยค่อนข้างเยอะ บวกกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่เพียงพอ
อืม ใช่ค่ะ
ก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายอยู่นะถ้า
อืม
ผู้ป่วยมีภาวะตั้งครรภ์แล้วไปรักษาตัวรวมกับ
ค่ะ คนอื่นๆแล้วก็สุขอนามัยก็ไม่สะอาดด้วยต่างๆก็ต้องระวังนะคะ
เนาะ ใช่เนาะ ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ